เวลาเราเห็นปลาชิ้นสวยๆ วางอยู่บนจานเนี่ย เคยคิดกันไหมครับว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มันผ่านอะไรมาบ้าง บอกเลยว่าเส้นทางจากในน้ำมาถึงครัวของเราเนี่ย มันทั้งยาวไกลแล้วก็เต็มไปด้วยจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญเลยนะครับ ที่จะบอกได้เลยว่าปลาจานเนี้ยสุดท้ายแล้วจะดีต่อสุขภาพเราจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาตามรอยการเดินทางที่ว่านี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือเรื่องของปลาเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โห มันคือสุดยอดอาหารเลยนะ โปรตีนก็สูง ไขมันดีอย่างโอเมก้า สาม ก็เพียบ แต่ในอีกด้านหนึ่งมันกลับเป็นหนึ่งในอาหารที่เน่าเสียง่ายที่สุดเลยครับ แล้วไอ้ไขมันดีๆ ที่เราอยากได้เนี่ยนะ มันก็พร้อมจะทำปฏิกิริยากับอากาศ หรือที่เรียกว่า oxidation กลายเป็นกลิ่นเหม็นขืนได้ตลอดเวลาเลย นี่แหละค่ะ คือโจทย์ใหญ่ที่คนเราพยายามแก้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับ ว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่ตอนจับขึ้นจากน้ำเลยนะ มาจนถึงการแปรรูป แล้วก็จบที่เราปรุงอาหารในครัวเนี่ย มันเปลี่ยนโฉมปลาของเราไปได้ขนาดไหน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันก่อนเลย ก็คือภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน ที่เขาหาวิธีจัดการกับปัญหาการเน่าเสียเนี่ยแหละครับ รู้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญของวิธีถนอมอาหารแบบโบราณส่วนใหญ่เนี่ย มันมาจากหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ข้อเดียวเองครับ เขาเรียกว่า water activity หรือค่า เอ ดับเบิลยู อ่ะ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ มันก็คือการควบคุมปริมาณน้ำที่เปิดโอกาสให้พวกจุลินทรีย์มันเติบโตได้ พอน้ำตรงนี้น้อยลง แบคทีเรียก็อยู่ไม่ได้ เติบโตไม่ได้ แค่นี้เองครับ ปลาก็เลยเก็บได้นานขึ้น อย่างการหมักเกลือนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ มันทำงานแบบนี้ ขั้นแรกเลยนะ เราก็เอาเกลือเนี่ยไปคลุกกับปลา จากนั้นด้วยหลักการที่เรียกว่า osmosis ตัวเกลือมันจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดน้ำเลยค่ะ คือมันจะดึงน้ำออกจากเซลล์ของปลา และสุดท้ายพอไม่มีน้ำหรือน้ำเหลือน้อยมากๆ ค่า water activity มันก็ต่ำลง ทีนี้แบคทีเรียก็อดตายครับ เติบโตต่อไม่ได้ ง่ายๆ แค่นี้เลยจริง ๆ แล้ววิธีใช้เกลือเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะครับ มีหลายแบบมาก ตั้งแต่แบบเอาเกลือมาโปะหนาๆเลยที่เรียกว่าหมักแห้ง นึกภาพปลาคอดเค็มออกไหมครับ แบบนั้นเลย หรือจะเป็นการเอาไปแช่ในน้ำเกลือ หรือจะ advance ขึ้นไปอีกหน่อยก็คือการดองในน้ำส้มสายชูแบบปลาเฮอริง ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละวิธีเนี่ยก็ให้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปครับ นอกจากการใช้เกลือแล้วก็ยังมีการตากแห้ง การรมควัน ซึ่งก็ใช้หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย คือดึงน้ำออก แต่การรมควันเนี่ยมันมีทีเด็ดซ่อนอยู่ครับ คือควันที่เราใช้รมตัวปลาเนี่ย มันไม่ได้ให้แค่กลิ่นหอมๆเท่านั้นนะ แต่มันมีสารที่เรียกว่าฟีนอลติดมาด้วย ซึ่งเจ้าสารตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลย ช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันในปลาเหม็นหืนนั่นเองครับ เอาละครับ จากยุคโบราณ เราวาร์ปมาที่ยุคอุตสาหกรรมกันบ้าง มาดูวิธีการสมัยใหม่ ที่แน่นอนว่าต้องเน้นเรื่องความสะดวกสบาย แล้วก็การเก็บรักษาได้นานๆครับ ถ้าพูดถึงการใช้ความร้อนในยุคใหม่เนี่ย หลักๆ ก็จะมี สอง ตัวท็อปเลยครับ คือการทำปลากระป๋องกับการทำซูวี ซึ่งมันเหมือนเป็นการแลกหมัดกันเลยนะ ระหว่างความทนทานกับคุณภาพ คือปลากระป๋องเนี่ยเขาจะใช้ความร้อนสูงปรี๊ดเลย เพื่อฆ่าเชื้อทุกอย่างให้ตายเรียบ ผลคือเก็บได้เป็นปีๆครับ แต่แน่นอนว่ารสชาติเนื้อสัมผัสบางอย่างมันก็ต้องหายไปบ้าง ในขณะที่ซูวีเนี่ยจะมาสายนุ่มนวลใช้ความร้อนต่ำๆค่อยๆ ปรุง เพื่อรักษารสชาติและสารอาหารไว้ให้ได้มากที่สุด แต่ก็ต้องแลกมากับการที่มันเก็บได้ไม่นานครับ แค่ไม่กี่วันก็ต้องกินแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ตัวเลขนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะนี่คืออุณหภูมิต่ำสุดที่โรงงานต้องใช้ในการทำปลากระป๋อง เพื่อให้มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสปอร์ของเชื้อที่ชื่อว่า Clostridium botulinum ที่มันอันตรายมากๆถึงชีวิตเนี่ยจะถูกทำลายจนเกลี้ยงครับ นี่แหละครับคือเบื้องหลังความปลอดภัยที่ทำให้ปลากระป๋องอยู่กับเราได้นานเป็นปีๆ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แค่เรื่องความร้อนอย่างเดียวนะครับ ไอ้ของเหลวที่ใส่มาในกระป๋องพร้อมกับปลาก็สำคัญมากๆเหมือนกัน มีงานวิจัยเขาชี้เลยนะ ว่าปลาที่แช่อยู่ในน้ำมันมะกอกเนี่ย จะรักษาสภาพไขมันดีๆ ไว้ได้ดีกว่า เพราะตัวน้ำมันมันช่วยเป็นเกราะป้องกันการเหม็นหืนได้ครับ ในขณะที่ถ้าเป็นปลาในน้ำเกลือ อาจจะไม่ได้มีเกราะป้องกันตรงนี้ มาถึงส่วนที่ สาม กันครับ คราวนี้เป็นการแปลงร่างขั้นสุดยอด คือแปรรูปจนเราแทบจะจำไม่ได้แล้วว่านี่เคยเป็นปลามาก่อน เคยได้ยินคำว่าซูริมิไหมครับ จริงๆ แล้วมันก็คือเนื้อปลานั่นแหละครับ แต่เป็นเนื้อปลาที่เขาเอาไปบดแล้วก็ล้าง ล้าง แล้วก็ล้าง ล้างซ้ำๆจนไขมันกับกลิ่นคาวมันหายไปหมดเลย สุดท้ายจะเหลือแค่โปรตีนล้วนๆ สีขาวๆ ที่แทบไม่มีรสชาติของตัวเองเลยครับ เพื่ออะไรแล้วหรอ ก็เพื่อให้เขาเอาไปปรุงแต่งรสชาติ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นอะไรก็ได้เนี่ยครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือ ปูอัดนั่นเอง หรืออย่าง fish finger หรือปลาชุบเกล็ดขนมปังทอดเนี่ย ลองดูส่วนประกอบสิครับ แอบตกใจเหมือนกันนะ คือมีเนื้อปลาจริง ๆ อยู่แค่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นเอง อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือคืออะไร ก็คือพวกเกล็ดขนมปัง น้ำมัน แป้ง แล้วก็ส่วนผสมอื่น ๆ ที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาครับ แล้วมันสำคัญยังไง ก็สำคัญตรงที่ว่าไอ้ส่วนผสมที่เพิ่มเข้ามา โดยเฉพาะน้ำมันพืชนะครับ มันมักจะเต็มไปด้วยไขมันโอเมก้า หก ทีนี้จุดเด่นของปลาเลยคือโอเมก้า สาม ที่ดีต่อร่างกายเราใช่ไหมครับ พอเราเติมโอเมก้า หก เข้าไปเยอะๆ มันเลยกลายเป็นว่าไปทำลายสมดุลของไขมันดี ที่ปลาอุตส่าห์มีมาให้ตั้งแต่แรก น่าเสียดายนะครับ เอาล่ะครับ การเดินทางอันยาวไกลของปลาก็จบลงที่นี่แหละครับ ที่บ้านของเราในครัวของเรา และจะบอกว่านี่อาจจะเป็นด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ เพราะสิ่งที่เราทำกับปลานี่แหละ จะเป็นตัวตัดสินคุณภาพสุดท้ายของมันจริง ๆ คำถามก็คือ แล้ววิธีที่เราปรุงปลาที่บ้านเนี่ย ไม่ว่าจะอบจะย่างหรือจะทอด มันส่งผลต่อคุณค่าทางอาหารแตกต่างกัน มากน้อยแค่ไหนกันแน่ โอ้โห กราฟนี้คือคำตอบของทุกอย่างเลยครับ ดูแท่งซ้ายสุดก่อนนะครับ นั่นคือการอบ จะเห็นว่าสัดส่วนไขมันแทบไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลย ดีมาก แต่พอเราขยับมาดูการทอด โดยเฉพาะแท่งขวาสุดเลย คือการทอดด้วยน้ำมันดอกทานตะวัน เห็นความแตกต่างไหมครับ สัดส่วนของโอเมก้า หก มันพุ่งพรวดขึ้นไปสูงปรี๊ดเลย เรียกว่าแทบจะทำลายสมดุลไขมันดีๆ ที่มีอยู่ในตัวปลาไปจนเกือบหมดเลยละครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปง่ายๆ เอาไปใช้ได้เลยนะ ก็คือการอบเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ ที่จะช่วยรักษาไขมันดีๆ ในปลาเอาไว้ แต่ถ้าอยากจะทอดจริงๆ ก็ต้องเลือกน้ำมันให้ดีๆ เลย เพราะชนิดของน้ำมันที่ใช้เนี่ยแหละ คือตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดเลยครับ สุดท้ายนี้ ผมว่ามีประโยคนึงจากงานวิจัยที่ใช้เป็นข้อมูลของเราเนี่ย สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่า คุณภาพของปลาจะได้รับอิทธิพลจากทุกๆ การกระทำในระหว่างการแปรรูปและการเตรียมอาหาร มันหมายความว่าไม่ใช่แค่ความสดอย่างเดียวครับ แต่ทุกอย่างที่เราทำกับมัน ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง ล้วนมีความหมายทั้งนั้น และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ พอได้รู้เรื่องราวการเดินทางทั้งหมดของมันแล้ว ครั้งหน้าเวลาที่เราจะเลือกซื้อปลาไม่ว่าจะเป็นปลาสด ปลากระป๋อง หรือแม้แต่ปลาชุบแป้งทอด เราจะมองมันเปลี่ยนไปไหม แล้วเราจะเลือกกินและเลือกปรุงมันในแบบไหนครับ